สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ วันนี้มานำเสนอเมนูนี้เลยตืดดืด ตืดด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 ืด หอยมันห้องจะได้อะมาโหนะครับ อ่านำเสนอเมนูหอยแครง น้ำจิ้มปลาร้านะครับ เหมือนตะวาเลยครับ แต่วันนี้เราทำน้ำจิ้มปลาร้าแยกมา เดี๋ยวเราจะมาราดบนนี้ครับ พร้อมกับนี่ ผักกับครับ วันนี้มีอ่าหัวไชเท้าแดงมาตัวเป็นห้องว่าอย่างเหรอ
แรดิช
อ่าเป็นห้องว่าแรดิชนะครับ ก็มีรสชาติจืดๆ แล้วก็จะมีความเฟื่อนๆเผ็ดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีผักอ่าผักสลัด แล้วก็มีหอมนะครับ ต้นหอม ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับ วันนี้เรามาทำเมนูนี้เลยครับ หอยแครงลวกน้ำจิ้มปลาร้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะเอาน้ำจิ้มราดลงไปนะครับ แบบนี้เลยครับ อืม อืม ท่านผู้ชมน่ากินมากๆนะครับ อืม เด็ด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  ว้าว ใครสนใจนะครับ ก็น้ำ น้ำปลาร้าเนี่ยทำเหมือนอ่าที่ผมเอามาทำกุ้งเมื่อวาน กุ้งแช่น้ำปลาร้าเมื่อวานเลยนะครับ ใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่าผมอยากให้วิดีโอนี้มันมีแต่กิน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 นะ และที่สำคัญก็เหมือนเดิมครับ วันนี้ยังมีนี่อยู่เลย นี่ครับ มะกอก มะกอกนะครับ วางตรงนี้เลยครับ อืม เอาละ เหลือนิดนึงนะครับ เผื่อมันไม่แซ่บพอนะครับ เราจะได้ เอามาจิ้มจิ้มจิ้ม อย่างแรกครับ ตัวแรกขอตัวใหญ่ๆก่อนเลยครับ อืม อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ ตักราดตักราด ชืบ อือ เอาเลยนะครับ อืม อืม รสชาติดีครับ สู้กุ้งเมื่อวานก็ได้ อืม รสชาติดีมากๆครับ สูตรเดิมเหมือนเดิมเด๊ะนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อืม อืม หอยแครงนะครับ หวานมากๆนะครับ ลวก ยี่สิบ วิ อืม อืม อร่อยอร่อย อันนี้นั่งแกะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ มันยังเยิ้มๆอยู่นะครับ อืม ผมรู้สึก ชอบต้นหอมขึ้นมาทันทีครับ เวลากินกับ ของสดๆแบบนี้นะครับ อืม สนใจไหมครับท่านผู้ชม อืม <coughs> อืมโคตรดี กินนี่เหมือนกินสาลี่ที่มันจืดๆอะ สาลี่ไม่มีรสชาติอะ มันน่าจะช่วยเราลดความเผ็ดลงไปได้ วันนี้จัดหอยแครงมาหนึ่งกิโลครับ มันเป็นคะไซส์ ขอเลือกเขาก็ไม่ให้เลือกครับ อืม รสชาติน้ำปลาร้านัวสะใจดีมากครับ อืม ทำไม่ยากครับเมนูนี้ หอยแครง ต้องเอามาล้างก่อนเนาะ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอามาทำอะไรนะ มาแช่น้ำเกลือเนาะ มาแช่น้ำเกลือให้มันคายขี้โคลนออกมาก่อนนะฮะ ถ้าจะให้ดีสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ถ้าดีกว่านั้นก็สักครึ่งวันนะครับ แต่ต้องเป็นน้ำเกลือนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สาวสาวสาวขึ้นมาล้างอีกทีหนึ่ง <coughs> ล้างเสร็จแล้วก็ ตอนมาลวกนะครับ ต้มน้ำใส่เกลือพร้อมต้มน้ำอีกสักหนึ่งช้อนชา ลวกคนตลอดเวลานะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ ถ้าอยากได้แบบฉ่ำๆแบบนี้ ถ้า เกิน สามสิบ วิขึ้นไปแล้ว มันก็ยังจะสดครับ แต่มันจะไม่มีความหวานละ จะเลือดจะน้อยลงละ ก็เหมือนกับมันสุกไปเลย อืม วันนี้ไม่ได้เข้าไปในเมืองเนาะ ถ้าได้เข้าไปในเมืองจะไปซื้อ ถ้าซื้อในเมืองเนี่ยได้ตัวใหญ่ๆเลย มันเป็นแบบที่เขาคัดๆอ่ะ อืม รสชาติมันดีมาก อืม เลือด เลือดทั้งนั้น อร่อย อืม เมื่อวานผมพนันกับแม่บ้านว่าจะท้องเสียหรือเปล่านะครับ สรุปไม่เสียนะครับ วันนี้เลยได้จัดหอยแครงต่อครับ <laughs> เมนูนี้แม่บ้านไม่ขอเกี่ยวครับ ถ้าให้แม่บ้านลวกนี่จะประมาณหนึ่งนาทีนู่นนะครับ แกะมาอีกทีมีแต่เปลือก อืม อร่อยอ่ะ เผ็ด ถ้าเอาแบบ เนี่ยแบบน้ำจิ้มสามรสนั่นก็ <coughs> ก็อร่อยอยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมว่ามันชาลิ้นเนาะ แต่อันนี้มันแบบ กินได้เรื่อยๆครับ อืม อืม อร่อยอ่ะ รสชาติของ ของหอย จะหวานๆนะครับ สดอยู่เหมือนกัน ลืมถามแม่ค้าว่าแม่ค้าเขาซื้อหอยมาจากที่ไหน ส่วนมากก็ถ้าเป็น อะไรนะ เป็นพวก หอยแครงนี่ก็ยังมาจากอ่าวไทยอะเนาะ ปู อืม อร่อยอร่อย ขอหมดนี่เลยนะ อืม เริ่มเผ็ดแล้วครับตอนนี้ <coughs> ต้นหอมแก้เลี่ยนได้ดีมากนะครับ แล้วก็ ความเผ็ด ความเปรี้ยว ช่วยดีมาก อืม เลือด เลือด หนูอยากกินเลือด อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อยอ่ะ แกะไว้รอแบบนี้กินง่ายดีนะครับ <coughs> ยาวไปยาวไปพี่น้องชาวไทย รสชาติของน้ำปลาร้านะครับ มันจะมีความ ส้มๆ ซึ่งผมเอามะกอกใส่ตัวครับ มันก็จะแบบ กินตัวแล้วมันก็หวานนี่นะ อืม ดีมากๆ เมนูยี่ต้องใส่ถุงมือด้วยว่าเหมือนคนเกาหลีกินอะ เมนูเลอะเทอะ ชุดคอมโบ คงจะถูกใจสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินหอยนะครับ อยากได้หอยนางรมเนาะ นะครับก็ เสร็จแล้วเสร็จสิ้นภารกิจ กับการกินหอยในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับในรายการอยู่ดีกินหวานนะครับในช่องเฮือนมงคล Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเฮือนมงคล Channel ด้วยนะครับ ก็ ขอ <coughs> ให้เพื่อนทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ และที่สำคัญก็คืออยู่ดีกินหวานกันทุกคนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย หวาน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 